สวัสดีค่ะ ลา Baroctar ค่ะ แม้วันนี้ก็ไม่ได้หน้าสดนะคะ แต่ว่ารองพื้นมาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ point หลักที่เราจะพูดถึงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องงานผิวหรือว่างานคอนซีลลงคอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมา wannabe เป็น Scarlett Johansson กันค่ะ กับลุคนี้ ก็เป็นลุคที่เรียกว่าไม่ได้ยากจนเกินไปหรือเปล่า หรือว่าก็ไม่ได้เขาเรียกว่าเวอร์วังอลังการ เรียกว่าจริงๆแล้วเราเป็น inspiration ดีกว่าในการที่เราอยากจะแต่งแบบนั้นนะคะ โดยเครื่องสำอางของเราวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแรงๆ จาก Beauty People ค่ะ ก็ Beauty People นะคะ เขาเป็นเครื่องสำอางนะคะ ที่จริงๆแล้วเราน่าจะได้ยินกันคุ้นหูพอสมควรแล้วนะคะกับ Beauty People บางทีเราไปเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตเอ่อหรือว่าไปเที่ยวประเทศ Korea อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ยินแบรนด์ชื่อยี่ห้อ Beauty People นั่นเองนะคะ Beauty People เนี่ยเขาเป็นเครื่องสำอางที่ เน้นในความสนุกสนานของของ makeup ผลิตภัณฑ์เด่นที่หลายๆคนน่าจะรู้จัก Beauty People นั่นคือ Eyeliner นั่นเองค่ะ เป็น waterproof ที่ต้าว่าใครได้ลองจะต้องติดใจแน่นอนอะเพราะว่าจริงๆแล้วต้านะคะเคยมีโอกาสได้ซื้อมาทดลองใช้ ซึ่งตอนนั้นยังไม่ไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นอย่างดีอย่างเป็นทางการว่าเออ Beauty People คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เขียนที่แขน แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่นั่นแบบอยู่ทั้งวัน Amazing มากนะคะ เลยต้องซื้อกลับมานะคะ ที่เราไม่ชูเพราะว่ามันเยอะมาก ก็ไม่เยอะมากหรอกแต่ก็ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยนี่ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะต้าจะใช้ Point Makeup ทั้งหมดนะคะจาก Beauty People นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งตากันก่อนเลยค่ะ โดยเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ Eyeliner ที่เป็นตัวโด่งดังของเขานะคะ นั่นคือ Beauty People นะคะ Fast ten Gel Eyeliner Auto Pencil นั่นเองนะคะ ก็เป็น eyeliner ที่อย่างที่ต้าบอกไปว่ามันติดทนมากนะคะ แล้วก็เขาจะมีวงมีวิงข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งหมด สามสีด้วยกันมาแต่งให้เอ่อเป็นอายแชโดว์ก็คือมันสามารถ apply ได้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแต่งไงค่ะ เริ่มแรก เราจะใช้อันนี้ก่อนเลยค่ะ Beauty People Gel Liner นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสี Diamond Burgundy นั่นเองนะคะ ก็จะออกสี แดง แบบว่าน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มี shimmer แดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมาก เขียนลงไปเลยค่ะ ไม่ควรจะแตะทั้งหมดในเวลาเดียวกัน จากนั้นเราก็ blend ค่ะ ก็ blend ให้นัวเลยนะคะ ตัวเนื้อ liner เนี่ยติดทนก็จริงแต่ว่าจะต้องรีบเกลี่ยนะ เวลาทาลงไปแล้วก็รีบเกลี่ยให้มันฟุ้ง ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ จากนั้นนะคะใช้สีน้ำตาลเลยค่ะ มาขัดเบ้าอันนี้สี Diamond Brown นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลที่ออกมีความ shimmer นิดๆ เอ่อ คัดไปตรงเบ้าตาเลยค่ะ คือจะเขียนบนแปรงแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ค่อยมา อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะให้ feeling แดงๆอมน้ำตาลนิดนึงนะคะ แบบว่าเหมือนมีเบ้า ซึ่งมันผสมกับสีเบอร์กันดีของเราเมื่อกี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าสแกเลตในรูปเนี่ยค่อนข้างจะแบบมีความเบ้าลึกนิดนึง จากนั้นนะคะใช้อันนี้เลยค่ะ Beauty People เหมือนกันนะคะ สี Diamond Beige อันนี้นะคะ จะเป็นสีออกชมพูเนื้อๆนิดนึงนะคะ เขียนที่หัวตาล่างเลยค่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างทนน้ำมากอย่างที่บอกก็แต่ว่าเกลี่ยง่ายนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันทนมาก จากนั้นใช้นี่เลยค่ะ Beauty People นะคะ อันนี้เป็น อ่า Flash Fix Pearl Pigment Pact นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสีเอ่อ Moonlight ค่ะ นี่ ก็จะเป็นสีที่เปิดเปิดออกมาอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมี cover ไว้แล้วก็นี่เป็นอย่างนี้ วิงวาวมาก ซึ่งเวลาที่เราใช้เนี่ย เราแต้มจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ใช้ถาดฝาข้างบนเป็นตัวผสม แล้วก็ขยี้ลงไปอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็แต้มลงไปตรงกลางลูกตาเลย สี pigment นั้นแน่นแบบว่าแน่นมาก แต่ไม่ fall out นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วใน inspiration เนี่ย ตัว Scarlett อาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วิ้งขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าตาเราไม่ได้มีความเบ้าลึกขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยการวิ้งขนาดนี้มันจะช่วยให้ตาเราโดดเด่นขึ้นนั่นเองนะคะ ใครจะใช้เป็นตัวอายไลเนอร์ข้างล่างแล้วมาเขียนเป็นข้างบนก็ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะแหวก มันก็ทำให้แบบตาเราดูมีมิติเห็นปะ ทีนี้เนี่ยต้าแนะนำว่าให้ซ้ำตัวสีเข้มด้านหลังเพิ่มอีกหน่อยเพื่อที่จะกลบให้มันเนียน blend มากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเขียนอายไลเนอร์ค่ะ จะใช้สี Real Black นั่นเองนะคะ เขียนให้แบบว่าชิดขอบตาไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจะ blend นะคะ ด้านล่างก็ค่อยๆแต้มอย่างนี้นะ แปรงหัวตัดรีบ blend ให้ไวเพราะมันแห้งไวมาก อายไลเนอร์ตัวนี้สามารถเขียนไปเล่นสงกรานต์ได้นะจ๊ะ เพราะว่าทนมากจริงๆ แล้วอย่าลืมเขียน inner ด้านในด้วย ตัวนี้เขียน inner ง่ายมากเพราะว่าเนื้อมันนิ่ม และแน่นอนนะคะว่าต้าก็ต้องใช้มาสคาร่าของ Beauty People นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เลย Beauty People Fun Fun ความพิเศษของ Beauty People Fun Fun อันนี้คือนี่ เขาเรียกว่ามันเป็นมาสคาร่าแบบว่าเนื้อ เนื้อกำนี่ เห็นปะมันจะยืดยืดเหมือนหมากฝรั่งอะไรเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกับการเคลมว่าเจ้าตัวนี้กันน้ำนะ นี่ต้าขออนุญาตติด ขนตาปลอมหน่อยนะ เพราะว่าต้าเป็นคนขนตาสั้นมาก และอย่างหนึ่งในลุค Scarlett Johansson เนี่ยเขาค่อนข้างขนตายาว เราก็จะปัดขนตา คิ้วนะคะ เราจะเขียนสีที่ไม่เข้มมากเหมือนนี้นะคะ เพราะว่าใน reference เนี่ยตัว Scarlett เนี่ยเขาเป็นคนที่คิ้วค่อนข้างไม่ได้ไม่ได้เข้มจัดจนเกินไปนั่นเองนะคะ เพราะเขาผมบลอนด์แต่ว่าเราผมสีดำเราก็เลยได้ loop ตรงกลางที่อยู่ประมาณนี้นะ เขียนตามโค้งคิ้วไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปัดแก้มกันค่ะ เราก็จะใช้สีออกชมพูแบบ มีความตุ่นๆหน่อย ผสมผสมกันนี้นะคะ ตุ๊ดๆจมูกเราต้องการความคมชัดเข้มที่แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราว ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้าจะใช้เอ่อ gel liner ของ Beauty People นะคะ มาทำเป็น shading ที่จมูกค่ะ gel liner นี้ค่ะ แต่ว่าเป็นสี Real Brown ค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลที่น้ำตาลจริงๆเลย จะไม่มีผสมชิมมู shimmer อะไรทั้งนั้นนะคะ เราก็วาดเลยค่ะ คือเรียกว่าค่อยๆเติมอย่า ริอาจแบบว่าเขียนเส้นเดียว เพราะว่าพอเขียนเส้นเดียวเนี่ย อย่างที่ตาบอกว่ามันจะแห้งง่ายมากดังนั้น มันจะเกลี่ยยากนะคะ หรือใครจะใช้วิธีเดิมที่คือฝนกับตัวนี้ไปได้เลย แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย การใช้พวก pencil liner อย่างนี้เขียนนะคะ มันจะเป็นการเขาเรียกว่าคัดให้ crease เราเอ่อพวกสันจมูกหรืออะไรเงี้ยมันดูคมขึ้นนั่นเองนะคะ มันก็เลยจะมีผลเอฟเฟกต์ที่ รุนแรงกว่าการที่ใช้เอ่อเป็นฝุ่น เป็น shading ฝุ่นอะไรเงี้ย นี่ แน่นอนว่าลุคของ Scarlett ที่เราให้ดูนั้นมันเป็นปากสีแดงใช่ไหมคะ Scarlett เป็นคนที่มีปากอวบอิ่ม ซึ่งอันนั้นเราตรงประเด็น เพราะว่าเราปากเราปากไม่อวบแต่เราปากใหญ่ <laughs> มันไม่เหมือนกัน ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้นะคะต้าจะใช้ลิปอันนี้เลย Beauty People นะคะ ตัวนี้ อ่า เป็นเอ่อ Pure Vitamin Capsule Lip Tattoo นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นลิปที่ เอ่อติดทนมาก บอกเลยว่าติดทนจริงๆ ก็คือสามารถทาเป็น tint ก็ได้ เป็น lipstick ธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ว่าในลุคเนี่ยจะสีค่อนข้างแดงเข้ม ดังนั้นต้าจะใช้ ตัวอายไลเนอร์อันนี้สีเบอร์กันดีที่เราใช้เขียนตาไปอันแรกนะคะ เขียนลงไปที่ปากก่อน แล้วค่อยๆทาลิปทับลงไปอีกทีนะคะ ทีนี้เราก็เก็บขอบให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราใช้ลิปแคปซูลเลยค่ะ อันนี้ชื่อสีว่าวิตามินเอโตเมโตนั่นเองนะคะ ยังไงล่ะ โอ้ แดงซะไม่มีอะ โอ้โห ตอนนี้ก็ทาลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้าขอตัวไปแปลงโฉมเปลี่ยนชุดทำผมให้มันดูเข้ากับ makeup นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เรามาทวนอุปกรณ์กันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เราใช้อะไรไปกันบ้างนะคะ makeup ที่ตานะคะ วันนี้ต้าใช้นี่ gel pencil นะคะ ทั้งหมดจริงๆแล้วสี่สี อ่านะคะ ก็จะมีสีน้ำตาล สีดำ สีเอ่อแชมเปญ แล้วก็สีแดงเบอร์กันดีนะคะ แล้วก็ตัวสีน้ำตาลเอ่อ matte อันนี้เนี่ย ต้าก็จะมาทำ shading ตรงจมูกนะคะ เพื่อเน้นให้จมูกดูแบบ ประดุจว่าทำจมูกมาจากคุณหมออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลิปวันนี้นะคะ ใช้นี่เลยอ้ออย่าลืมมาสคาร่าด้วยนะ มาสคาร่า ปัดก่อนนะจ๊ะ ส่วนลิปวันนี้ต้าก็ใช้ทั้งหมด สอง สิ่งในการนั่นก็คือเราหยิบตัว gel liner ของ Beautypeople นะคะ อันนี้กับตัวลิปแคปซูลอันนี้นะคะ มาผสมกันให้ได้สีลิปที่ เข้มขึ้น อ่า คือถ้าเป็นลิปอันนี้เดี่ยวๆเนี่ย มันจะค่อนข้างแดงมาก ดังนั้นพอผสมอันนี้เข้าไปที่เป็นตัว gel liner เนี่ยนะคะ พอผสมกันปุ๊บก็จะได้สีลิปที่แบบ เข้มขึ้นนั่นเองนะคะจริงๆแล้วพวก gel liner พวกนี้นะคะ ก็สามารถเขียนเดี่ยวๆได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมา adapt เป็น eye shadow ก็ได้ เพราะจริงๆเขียนเดี่ยวๆก็สวยแล้วนะคะนี่ แต่ว่าวันนี้ที่ทำให้ดูเนี่ยทำให้เห็นว่า เออ มันสามารถ adapt apply เป็นอย่างอื่นได้อีกนะคะ ก็เรียกว่าซื้อมาก็ไม่เสียหลาย มันทำได้หลายอย่างนะคะ อีกอย่างนึงจริงๆต้าปลื้มแล้ว แล้วก็เคยโพสต์ลงมาใน Facebook แล้วนะคะ ว่าต้าชอบมากนะคะ นั่นคือเจ้าอันนี้นั่นเองนะคะ ติ้ง Flash Fix Pearl Pigment Pact อันนี้นะคะ ซึ่งต้าชอบเพราะว่ามันวิ้งดีมาก คือในเห็นปะดูดิ ดีดีดีค่ะคุณ ดูซิ สีเงินอันนี้ก็สวยเห็นปะ คือมันจะมีความแบบ metallic สูงมากอะซึ่งต้าชอบมาก ช่วงนี้เป็นอะไรที่ติดอะไรที่เป็นแบบ วิงวิงอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ก็เลยจะชอบมาก ก็ใครนะคะที่อยากจะไปลองแบบแต่งลุค Scarlett Johansson แบบนี้บ้างนะคะ ก็สามารถนะคะไปหา Beautypeople นะคะ ได้ที่นี่เลยค่ะ ใน Peach Makeup นั่นเองนะคะ เข้าไปดูกันได้นะคะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลย แล้วก็ใครนะคะที่เดินซูเปอร์มาร์เก็ตก็อาจจะแบบแอบเจอเขาได้นะคะ ใน shelf ที่เป็นโซนของ Beauty นะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่ต้าเจอกับ Beautypeople เนี่ยก็เจอในโซนซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันนะ เรารอพบกับคลิปหน้ากับรีวิวเจ้าลิปแคปซูล Tattoo อันนี้นะคะ ทั้ง หก สีจากต้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ